สวัสดีครับกลับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำเดือนตุลาคมปี 2566 นะครับถ้าท่านไหนเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับจะต้องระวังมีปัญหากดดันหรือมีคู่อริคดีความเข้ามาปั่นป่วนนะครับในช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นะครับ และช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ตุลาคมเป็นพิเศษนะครับและจะต้องระวังมีปัญหาด้านความเจ็บป่วยเนี่ยเข้ามาในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับหรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่ได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับและท่านอาจจะรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ยทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับเหมือนมีปัญหาเข้ามาแทรกอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ท่านเนี่ยจะต้องอดทนมากเสียหน่อยนะครับถึงจะสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับและในเดือนนี้เนี่ยหากจะต้องมีการเจรจาการเซ็นสัญญาใดๆก็ตามแต่นะครับขอให้มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับถือว่ายังพอไปได้ด้วยดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความสนับสนุนนะครับแต่งานที่ทำนั้นนะครับมักจะเป็นงานที่ทำแทนคนอื่นซะมากกว่านะครับคืองานของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะได้ทำนะครับหรือไม่ก็เป็นงานที่คนอื่นๆเนี่ยโยนมาให้ทำอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็จะต้องระวังงานของตนเองนะครับงานของคนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยสำเร็จไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ทันระยะเวลาได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะครับการเงินยังพอเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเพื่อนฝูงแล้วก็การเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากเนี่ยจะนำโชคลาภทางการเงินมาให้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับให้ระวังเรื่องของการเงินจะมีปัญหาติดๆขัดๆเข้ามาในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับซึ่งอาจจะเป็นผลจากลูกน้องบริวารในที่ทำงานเนี่ยเป็นต้นเหตุได้นะครับแต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็จะผ่านไปได้ด้วยดีหากท่านเนี่ยมีสติมากเพียงพอนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับระวังจะมีเรื่องกดดันนะครับมีเรื่องวุ่นวายตกลงกันไม่ค่อยที่จะลงตัวกันในบ้านกันในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะปัญหาของคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมาเป็นประเด็นทำให้เกิดความขัดแย้งภายในครอบครัวญาติมิตรได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับและในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับท่านจะต้องระวังมีปัญหาเรื่องของบุตรและบริวารเข้ามาเป็นพิเศษอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมแล้วนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยจะค่อยๆเบาบางลงไปบ้างนะครับในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมครับ สำหรับเรื่องของความรักนั้นนะครับเดือนนี้ยังถือว่าไม่ค่อยที่จะลงตัวนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะครับทำให้รู้สึกว่าการสานสัมพันธ์ดูไม่ค่อยที่จะมั่นคงมากนักนะครับระหว่างจะมีการขัดแย้งกันเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับหรือมีปัญหาของทางบ้านทางครอบครัวหรือของเครือญาตินะครับเข้ามากระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับหรือคนรักคู่ครองเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายในช่วงของเดือนนี้นะครับ สำหรับคนโสดนะครับไม่แนะนำให้คบหาอะไรกับใครนะครับเพราะว่าจะคบกันได้ไม่ค่อยคงทนถาวรสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องคบกันแบบทางไกลนะครับการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยที่จะมั่นคงมากนักนะครับและคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจในสายตาของคนในบ้านคนในครอบครัวอีกด้วยนะครับแนะนำว่าให้คนลัคนาราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับให้รอจังหวะในช่วงเดือนถัดๆไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคมปี 2566 นะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำละเอียดที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของบุคคลนั้นๆนะครับมาทายร่วมด้วยนะครับท่านถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ